สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากัน กับครูสัมฤทธิ์ ตุลากันนะคะ วันนี้นะคะมารับประทานอาหารด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะมีนึ่งปลานิล นึ่งปลานิลพันผักนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆ สามรส เชิญชมได้เลยค่ะ มา มากินนำกันค่ะ เชิญมารับประทานอาหารด้วยกันค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ หิวแล้วค่ะ ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ก็นึ่งปลา นึ่งปลาแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีพริกนะ พริกสดนะคะ พริกจินดาแดง พริกสด แล้วก็มีกระเทียม มีรากผักชี รากผักชีก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ตำนะ มีกระเทียม มีรากผักชี น้ำตาล น้ำตาล แล้วก็ผงนัว น้ำปลา แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ ครูคำพันธุ์ทอดถั่วลิสงแล้วก็ตำใส่ ให้มันๆ ก็จะเพิ่มความอร่อย แล้วก็จะมีมะนาว ก็เป็นสามรสค่ะเนี่ย มีเปรี้ยว หวาน แล้วก็เค็มตาม เค็มตามหลังเพื่อน ก็อร่อยมากเลยค่ะ ชิมดูแล้ว มาค่ะพี่น้อง เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ประเภทปลาเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ก็จะมีผักหลายอย่าง มีผักกาดขาว มีต้นหอม มีผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักตั้งโอ๋ โอ้ย แซ่บพี่น้อง แล้วก็จะมีผลไม้ด้วย ผลไม้ด้วยค่ะวันนี้ อาหารครบห้าหมู่ค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะพี่ฤทธิ์ ขออนุญาตด้วยค่ะ ดึงขึ้นมาสักหน่อยนึง จะได้ถนัดนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ก็ใส่น้ำจิ้ม นี่ก็จะใส่ถั่วลิสงได้ค่ะ ถั่วลิสงได้ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะเด็ก เบิ้งพี่น้องว่า โอ้ น้ำจิ้มรสเด็ด พี่ฤทธิ์คะ ขอช้อนอีกคันหนึ่ง เป็นช้อนกลาง ช้อนกลางตักปลา โอ้ย พี่น้องเบิ้งพวก ครูพันธุ์อยากนำเสนอพวกค่ะ โอ้ แซ่บขนาด มาเด้อค่ะ มาเด้อ เดี๋ยวเราก็จะปฏิบัติการ ก็จะเอาผักกาดขาวด้วยค่ะพี่น้อง ห่อกัน มื้อนี้ไปหาซื้อขนมจีน หาซื้อขนมจีนก็เลยบ่ได้ค่ะ ขนมจีนเบิดท่านว่านะ ก็เลยบ่ได้มื้อนี้
ครับ สวัสดีครับ สัมฤทธิ์ ตุลากันครับ
โอเคค่ะ ห่อปลา น้ำจิ้มแซ่บๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อเนี่ย อ่ะ เบิ่งกันเต็มๆเลย โอ้ย พี่ฤทธิ์จะใส่หลายเลยเด้อ น้ำจิ้มมา เอาถั่วใส่ด้วย แซ่บ เอาเลยพี่ฤทธิ์ พี่ฤทธิ์ลองดูไหมอ่ะ อุดหอยพี่นิดนึง
ขอบคุณครับ
ม้วนม้วนเข้าเลย
วันนี้
กินได้ไหม
วันนี้ครูพันห่อให้ด้วย
ลองดูสิกินได้ไหม ห่อใหญ่มันไม่ได้ม้วนเข้า
ขออนุญาตอันคำใหญ่นะครับ
ก็ไม่ใช่รส มันค่อยอร่อยเนาะ
โอ้ยเปรี้ยวปาก
ขออนุญาต ขออนุญาตด้วยค่ะถ้า
ขออนุญาตนะครับ
กินไม่สุภาพก็ขออนุญาต
เอามา พี่น้อง แซ่บด้วยกันแซ่บแซ่บ
โอ้ กระดาษทิชชู่อ่ะเป็นยังไงอร่อยไหม ตอบยังไม่ได้ <laughs> ตอบยังไม่ได้ มาเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นคูมพันน่ะดิเผ็ดไหม จิ๊ดจัด ตอบยังไม่ได้ให้เราเคี่ยวก่อนท่านวะ มาเด้อค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดป้าคูมพันจะกินได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ลองชิมดู ป้าด
รสเด็ดครับพี่น้อง อร่อยนัว สุดยอด
<laughs>
แต่ว่าขออนุญาตกินแบบธรรมดานะครับ แต่กี้นี่ ครูพันทำให้ห่อหนึ่งนึกว่ากินยาก มันใหญ่มาก
ตามสไตล์เลยค่ะ อร่อย แมวอยู่ไหนพี่
แมวเธออยู่ข้างในนะ
เดี๋ยว มาเด้อค่ะพี่น้อง ปลานิลสองตัวใหญ่ๆเลย พี่ฤทธิ์
คร
แซ่บั
บ
ก็ตักใส่จานกินก็ได้นะพี่เนาะ ก็จะอร่อยอร่อยอีกแบบ ก็ใส่ให้หมดทุกอย่างเลย เอาช้อนตักกินใช่ไหมพี่ฤทธิ์
กินแบบธรรมดาเลย
เอาตามสะดวก
เมื่อกี้มันนี่เกิน ใหญ่เกิน
ได้เกิน กินไม่สะดวกค่ะเอาที่สะดวกก็แล้วกัน กินผักด้วย ใส่ข้าวด้วยใช่ไหมทีเนี้ย น้ำจิ้มเป็นยังไง โอเคไหม น้ำจิ้มแซ่บเลยค่ะพี่น้อง รสเด็ด ต้นหอมกินลงไป
แบบนี้จะกินง่ายกว่า กินแบบนี้จะง่ายกว่า
พี่น้อง เนื้อปลาเน้นๆเลย ปลาตัวใหญ่ค่ะ เนื้อปลาเยอะ ตักปลาให้บุริศก่อน ดูแลกันค่ะ มีสองคน ใส่เยอะๆใส่ผักม่วนใส่ โอ้ยเบิดเท่านั้นค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ มากินข้าวกับครูพันธุ์ค่ะ ผักมีหลายอย่างเลย ผักตั้งโอ นี่ครูพันธุ์ก็ชอบตั้งโอค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย แล้วก็จะ ให้พี่น้องได้เบิ้งเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ ตักให้คุณสำเร็จตุลากันก่อน อันนี้ช้อนกลางนะคะพี่น้อง ใช้ช้อนกลาง มีหนังด้วย กินผักเยอะๆ กินผักกินปลา เพื่อสุขภาพเนาะ โอ้โห ปลาก็หวานนะพี่เนาะ ปลาสดๆเลยใช่ไหมพี่
อืม
ปลาสดๆ ถั่วก็มันดีนะพี่ วันนี้คุณฤทธิ์ไปตลาดคนเดียว กุมพันอัดวิดีโอค่ะพี่น้อง อัดวิดีโอ สืบครรลองท่องบทท่องจำบทอาขยาน น้ำจิ้ม เปรี้ยว หวาน เค็ม สามรส แซ่บนะพี่นะ สุดยอด เผ็ดคือเก่าค่ะ เผ็ดคือเก่าเลย ว่าจะไม่ให้เผ็ดมาก ก็เผ็ด เผ็ดมาก เหมือนเดิม สไตล์ครูคำพันธุ์ เดี๋ยวหาปลา เดี๋ยวท้อง เอาท้องปลาให้ โอ้ น่าอร่อยพี่น้องเอ้ย มาเด้อเพีย ป๊าด แซ่บเด้อเนี่ย ท้องมันเนี่ย ตรงมันเอาก้างออกด้วยเลย ก้างออก ลูกก็เริ่มร้องแล้ว ถึงเวลาเขากินอาหาร เขาก็จะร้อง หมดครึ่งตัวแล้ว เพราะว่ามันอร่อยมาก มันไม่ใช่ช้อนกลางค่ะพี่น้อง อร่อยสุดๆ
ถั่วนี่ ถั่ววันนี้อร่อยกว่าวันนั้นนะ
มันไหน ของคุณภาพดีพี่ มันก็จะอร่อย
มันกรอบ
รสก็จะดีด้วย มีจานอีกไหม ดูจะเอาก้างปลาออก ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องโอ๊ย เอาก้างออกก่อน เดี๋ยวมันจะปัก เป็นไง สั่นหัวพร้อม อร่อยใช่ไหมล่ะ เลิศเลยเหรอพี่ เป็นไง เหมือนร้านอาหารไหม
ร้านอาหาร
เหรอ มาเด้อค่ะพี่น้อง กุมพันก็แซ่บหลายมื้อเลย น้ำจิ้ม ตำอันนี้ใส่ด้วยเนี่ย ถั่วลิสงทอดใส่ด้วยมันนะพี่ฤทธิ์เนาะ อร่อย นึ่งสองตัวเลยค่ะ อร่อย น่าจะทานหมดหนึ่งตัวค่ะพี่น้อง ปลาหวานหวาน ไปซื้อปลาสด จากตลาดโคขานค่ะ หวาน ตัวก็อร่อย เอาพี่เอา ตัวก็มีโปรตีนมีประโยชน์อ่ะ เอาเลย ต้นหอม ผักกาด ผักกะหล่ำ ผักชี โอ้ ตั้งโอ มีแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ แซ่บ พี่ต้องใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ขาดไม่ได้เลย อร่อย น้ำจิ้มก็ลงตัว คุณเล็กกินไม่ปากเลย
เคี้ยวตามไม่ทัน อร่อยมาก
อร่อยไหม
<laughs> เคี้ยวไม่ทันเลย
บุรีหิวข้าวหลาย พี่น้องหิวข้าวหลาย มันแซ่บ ถ้าทานอาหารไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคะ หมดหนึ่งตัวค่ะ เบิดตัวหนึ่งพี่น้อง แซ่บหลายค่ะ เบิดตัวหนึ่ง มาเด้อค่ะพี่น้อง มาทานข้าวกับครูพันธุ์กับครูฤทธิ์นะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอร่อยมาก ฉุดไม่อยู่แล้วค่ะแซ่บหลาย มาเด้อค่ะ เพื่อนที่เพื่อนมักปลา มากินกับครูวันพันธุ์ ตุลากัน ก็เมนูปลาเกือบ ทุกมื้อค่ะ เพราะว่ามัน เป็นอาหารที่ย่อยง่าย น้ำพริกนี่เผ็ดนะ น้ำพริกอะเผ็ด อุ้มพันจะตำพริก ตำพริกสด ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่กระเทียม ใส่รากผักชี ใส่รากผักชีด้วยค่ะ แล้วก็ตำ น้ำตาลมะพร้าว ตำน้ำตาลมะพร้าวใส่ผงนัวนิดนึงแล้วก็โขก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  แล้วก็บีบมะนาวใส่ มะนาวกี่ลูกพี่ฤทธิ์ 5ไหม ใช่ไหม
ห้าลูก
5ลูกมะนาว5ลูกมะนาว แป้น ลูกเล็กๆอะค่ะ5ลูก แล้วก็น้ำปลา2ทัพพีเนี่ยน้ำปลา2ทัพพี พอดีเลยค่ะแซ่บ2ทัพพีแต่ว่าเป็นที่ไม่พูนนะ กำลังดีเลย แล้วก็ตำถั่วลิสงให้ใส่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ติดตาติดตาเลย แต่ก็บ่ได้เป็นหวัดแล้วค่ะแต่มันเผ็ด ก็เลยเป็นลักษณะนี้ขอโทษหลายๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่าม ชมชื่นค่ะเหมือนเดิม 2-3 อาทิตย์แล้วไม่ได้กลับบ้านติดภารกิจที่โรงเรียน อาทิตย์ที่แล้วก็พาเด็กไปสอบโอเน็ตทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์เลยค่ะ อาทิตย์นี้ก็ติดงานก็ไม่ได้กลับ ก็ยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปคุณพ่อง่าม ชมชื่น รอให้ครูคำพันธ์ได้กลับบ้านว่างๆเสาร์อาทิตย์อะค่ะ เดี๋ยวครูคำพันธ์จะ ไปถ่ายคลิปคุณพ่อแล้วก็ ถ่ายคลิปสมาชิกครอบครัวสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ อยู่ที่ชัยภูมิ นะพี่ฤทธิ์ หัวเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ครูคำพันธุ์ ตุลากันก็สร้างสรรค์ในการพัฒนาคลิป ตามประเด็นหลักของช่องนะคะ ก็คือในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ ของป.1 นะคะพี่น้องป.1 เด็กนักเรียนครูพันธุ์30 คน ก็สืบเนื่องมาจากที่ครูพันธุ์ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญ ตั้งแต่ปี 2559 ค่ะ ก็เลยอยากขยายผลให้กับเพื่อนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ครูพันธุ์ก็ไม่ได้พูดว่าตัวเองสอนดีเด่นอะไรนะคะ แต่ว่าอยากถ่ายทอดขยายผล ให้ข้าราชการครูได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ แล้ววันนี้ครูพันธุ์ก็ อัดคลิปในเรื่องของ กิจกรรมสืบครรลองท่องจำบทอาขยาน ช่วงชั้นที่ 1 ช่วงชั้นที่ 2 เสร็จแล้วก็เผยแพร่ขยายผลให้กับข้าราชการครูในกลุ่ม ภาษาไทย แล้วก็อาจจะเป็นตอนกลางคืนอาจจะอัดช่วงชั้นที่ 3 แล้วอาจจะซ้ำไปอีกคืออัดการท่องบทอาขยานทำนองเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ เดี๋ยวคุณครูพันธุ์จะอัดคือ ไม่ได้อัดเป็นเรื่องเดียวก็อาจจะอัดเป็นหลายๆบทรวมกัน ครั้งที่แล้วครูพันธุ์อัดหมดอัดคลิปเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 เลย แต่ว่าเป็นคลิปเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง ไม่ได้รวมกัน แต่ครั้งนี้เดี๋ยวคุณครูพันธุ์ทำสืบครรลองเสร็จคุณครูพันธุ์จะอัดรวมอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่3ช่วงชั้นเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพันธุ์ ตุลากันครูพันธุ์ ตุลากันก็จะพยายามสร้างสรรค์ พัฒนาคลิปให้มีคุณค่าให้เกิดประโยชน์ต่อเพื่อนข้าราชการครูต่อสังคมชุมชนประเทศชาติ ก็คือจะให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมสังคมตามประเด็นของช่องอะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นไงคะคุณสำริดตุลากัน อร่อยมากแซ่บมาก เขายังทานไม่อิ่มเลยค่ะเขา อร่อยมากถูกปากเขาวันนี้ อาหารถูกปาก ไม่มี ทอดอันนี้ก็ใส่น้ำมันนิดเดียวค่ะใส่น้ำมันนิดเดียว ทอดถ้าเราคั่วก็จะเหมือนกับว่าไม่ค่อยอร่อยนะพี่เนาะไม่กรอบนะพี่เนาะถ้าคั่วคุณมันก็เลยทอด ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็ตำใส่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มากินเป็นเครื่องเคียงก็อร่อย เอาอีกไหมเนี่ย อีกไหม เดี๋ยวคุณฤทธิ์ก็จะมากินต่ออยู่ อีกสักคำหนึ่งเนาะ ค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะพี่นะ ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเลยค่ะคุณฤทธิ์ขาเนี่ยค่ะ ให้พี่น้อง FC เราได้ดูว่า เราทานไปหมดไปตัวหนึ่งค่ะพี่น้องเหลืออีกตัวหนึ่งเด้อค่ะเนี่ยกินบ่เบิด ก็ไว้อุ่นกินพรุ่งนี้เช้าเป็นการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้ดูให้เป็นภาพที่สวยงาม ก็ดูก็จะ น่าประทับใจอะค่ะ แล้วผักก็เยอะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ